แท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตา
มีใครดูไหมเอ่ย
เจ็บตรงที่
วันนี้มาทักทายวันหยุดนะคะ วันนี้วันจันทร์ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ
ไป ย่ำ
วันนี้ก็จิ๊บก็จะมาอวดหุ่นสวยนะคะ
เรียกว่าที่
ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจเซ็ตลดน้ำหนักเซนนะคะ ไม่มีใครเข้ามาดูไม่เป็นไรทิปก็จะพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทิ้งคลิปนี้ไว้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นเซ็ตลดน้ำหนักนะคะ เซนตัวนี้เลยค่ะ ในหนึ่งเซตก็จะมีตัวเส้นแบบชงนะคะ ชงดื่มนะคะ เป็นโปรตีนนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลย เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็น้ำหนักลดด้วย แล้วก็ ในหนึ่งเซต เซตนี้ทานได้หนึ่งเดือนนะคะ ทิปก็จะแนะนำว่าให้ควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ ก็จะเห็นผลดีเห็นไหม ตอนนี้ก็จะตั้งเป้าหมายไว้ที่เอว ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ก็จะเอาให้ลงถึง ยี่สิบหก ก่อน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ต้นๆนะคะ เพราะว่าอ่าประมาณ หกสิบแปด เซนก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ก็ทิปก็ดื่มตัวนี้มานะคะ ก็ อ่า หนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ในเซตก็จะมีตัวเซนฟิลตัวนี้ชงดื่มได้ หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวดีท็อกนะคะ ตัวดีท็อกตัวนี้ก็แนะนำให้ ทานเก่าก่อน เจ็ดวันนะคะ ตัวนี้ทาน เจ็ดวัน เป็นตัวดีท็อกอ่าเริ่มอ่า ปรับสภาพของ ลำไส้นะคะ ตัวนี้จะดีท็อก ลำไส้ก่อน ก็ตัวนี้ทานเจ็ด เจ็ดวันนะคะ ทานก่อนนอนคืนละสองเม็ด เจ็ดคืนนะคะ พอหลังจากนั้นอ่า เซนพีมตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เจ็ดวัน ก็พอวันที่แปดเราก็เริ่มตัวนี้เลยค่ะ เซน ก่อนอาหารเช้า สามสิบ นาที พอ เราทานตัวนี้แล้วเราสามสิบนาทีแล้วก็ทานอาหารนะคะ ตัวนี้เช้าเย็นนะคะ ครั้งละสองเม็ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวแนะนำนะคะ ตัวนี้ที่ใช้อยู่นะคะ เห็นไหม สวัสดีค่ะ <laughs> มาแนะนำอ่าเซตอ่า ลดน้ำหนักตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัวฟิลนะคะ ตัวเป็นโปรตีนชงดื่ม ตอนที่เราออกกำลังกายนะคะ ก็ชงมันจะมีช้อนตวงอยู่ในถุงนะคะ ก็ผสมกับน้ำ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้รสชาติอร่อยมากๆเลย แล้วก็เราก็จิบดื่มอ่าระหว่างออกกำลังกายนะคะ ทิปก็จะดื่มตอนที่ออกกำลังกาย ก็ออกกำลังกาย ก็เป็นคนออกกำลังกายเยอะนะคะ ก็ หนึ่งอาทิตย์ก็ประมาณสี่วัน ถ้าวันไหนเข้างานบ่ายก็จะออกกำลังกายก่อนไปทำงานประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะมีการถ่ายรูปประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> สวัสดีค่ะ คุณตุ้มเข้ามาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เซ็ตน้ำหนัก ลดน้ำหนักนะคะ ก็จะเป็นสามตัวนี้ที่ทิปใช้อยู่นะคะ สามตัวนี้เลย ก็หนึ่งเซตนี้ก็ทานได้หนึ่งเดือนนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ มีโปรโมชั่นอ่า NaäraCollgen ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทิปก็จะทิ้งคลิปไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีของพร้อมส่งนะคะ ก็เซตสิบกระปุกนะคะ NaäraCollgen ตัวนี้นะคะ ก็ทิปก็จะแถมอ่าตัว body ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ลดแตกลายงานะคะ ทาได้ทุกจุดนะคะ แล้วก็ผิวก็กระชับด้วย แล้วก็ลดลาย แตกลายลดลายเซลลูไลท์ด้วยนะคะ ทาที่ช่วงขาตรงนี้ค่ะ ก็จะ ลดลายแตกแล้วก็เซลลูไลท์ก็จะ ค่อยๆลดจางนะคะ เพราะว่าทิปใช้อยู่ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆใช้แบบต่อเนื่องนะคะ ใช้หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ให้ตัว ไม่ต้องแห้งมากเช็ดตัวให้หมาดๆนะคะ อย่าให้แห้งเกิน เพราะว่าถ้าแห้งเกิน เนื้อครีมจะซึมไม่เข้าผิวดีนะคะ ก็แนะนำว่า ให้ตัวชื้นๆนิดนึง ถ้าถ้าทาทาไปแล้วก็นวดนวดนิดนึงนะคะ ช่วงอ่าต้นขาหน้าท้องเนี่ย คนที่เป็นท้องลายให้สังเกตว่าท้องลายจะ อ่าจาง จางลงเยอะนะคะ เพราะว่าทิปใช้ตัวนี้อยู่ ตัวนี้ใช้มา ตัวนี้นะคะ ใช้มาสาม สามปีกว่าแล้วค่ะ ตัวนี้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ NaäraCollgen ตัวนี้ทิปก็ดื่มเป็นประจำนะคะ ก็เห็นผลค่ะ ก็ผมนะคะ แข็งแรงขึ้น ขนาดทำสีเปลี่ยนสีผมบ่อย ตอนนี้ก็กลับมาเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ ผมร่วงค่ะ ร่วงปกติ แต่ว่าให้สังเกตว่าร่วงที่ร่วงไปแล้วอ่ะ ผมจะขึ้นมาใหม่ แล้วก็เล็บแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผิวเราก็จะชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็หน้าเราก็จะ ไม่แห้งนะคะ หน้าเราก็จะชุ่มชื้นขึ้นเหมือนว่า หน้าเราไม่แห้ง ถ้าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งหรือว่าหน้าแห้งนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ ช่วยอ่าเรื่องข้อกระดูกด้วยนะคะ ให้ ข้อกระดูกที่ปวดก็จะมีอาการดีมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้สิบกระปุก สิบกระปุกก็แถมตัวนี้หนึ่งหลอดเลยค่ะ ตัวหลอดใหญ่นะคะ body lotion ตัวนี้ โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาใต้โพสต์หรือว่า inbox เข้ามา ในข้อความได้นะคะ สอบถามราคากันค่ะ มีของพร้อมส่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาทักทายแค่นี้ค่ะ